แล้วทำไมคุณไม่เล่าเรื่องนี้ให้ฉันฟังตั้งแต่แรก
ก็ถ้าเกิดผมเล่าไปก็เหมือนแก้ตัวไหม สู้ให้คุณเนี่ยได้มีโอกาสมาฟังเรื่องจากคนอื่นบ้างน่าจะดีกว่า
มีหน้าล่ะ คุณถึงอยากให้ฉันมาทำข่าวขุดพลอยนักหนา ที่แท้ก็อยากเคลียร์ตัวกับสื่อ
ว่าจะชวนให้วารีเนี่ยเขามาอยู่ด้วยกันที่นี่ซะเลย คนอื่นเขาจะได้กล่าวหาเราผิดๆไม่ได้ไง
แล้วมันไม่ง่ายกว่าหรอถ้าคุณจะบอกว่ามันไม่มีอะไรทั้งนั้นน่ะเรื่องทั้งหมดมันไม่จริง มันไม่จริงอ่ะ
แต่ผมว่ามันจะง่ายกว่าถ้าเกิดผมบอกคุณว่าผมรักคุณ
คุณสมานเขารักฉัน คุณสมานเขารักฉันคนเดียวแกได้ยินไหมเขารักฉันคนเดียวไม่ใช่แกเขารักฉัน